รู้หรือไม่ว่า ข้าวของที่คุณเห็นว่าสะอาดด้วยสายตา อาจเต็มไปด้วยเชื้อโรคที่มองไม่เห็น สำหรับผู้ใหญ่อาจล้างมือและหมั่นทำความสะอาดได้บ่อยครั้ง แต่ลูกน้อยของคุณที่ต้องสัมผัสกับสิ่งของต่างๆระหว่างวัน โดยไม่อาจมั่นใจได้ว่าสะอาดและปราศจากเชื้อโรค อี เค เอช สเปรย์แอลกอฮอล์ออร์แกนิก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่อนโยนสำหรับลูกน้อย ปลอดภัยแม้เจ้าตัวเล็กเผลอเอามือเข้าปาก ด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ ลดการสะสมแบคทีเรีย เพิ่มความชุ่มชื้นไม่แห้งตึง อี เค เอช สเปรย์แอลกอฮอล์ออร์แกนิก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีจำหน่ายที่โรงพยาบาลเอกชัย หรือสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์โรงพยาบาลเอกชัย
E K H.